สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องพังดอกแก้ว family นะครับผม วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาด้วยครับผม วันนี้พบกับ น่าจะเป็นชื่อคลิป แก้วพาเที่ยวนะครับผม วันนี้ มีนักท่องเที่ยวมา แวะมาเที่ยวนะครับ มาขี่ช้างนะครับ มา เที่ยวเล่นกับน้องดอกแก้วเรา มาขี่ช้างท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะครับผม โอ้โห
ปวดขี้ ปวดขี้หรือเปล่า
กลัวโดโด้หรือเปล่า นี่ กลัวโดโด้หรือเปล่า โดโด้งาใหญ่นะครับผม โอ้โห กลัว กลัวขี้แตกเลย ดีนะครับ ดอกแก้วหยุดแบบพักร่มต้นไม้ก่อน
หยุดได้ถูกที่นะ บังร่มต้นไม้ก่อน
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม พานักท่องเที่ยวมา เที่ยวมาเล่นน้ำกับน้องดอกแก้วนะครับ ขี่ช้าง เดินป่านะครับผม ไปเลยดอกแก้วไปเลย ตามตูดไปนะพวกเรา โล่งเลยนะผม ผ่านการพัฒนามานะครับ
โอ้ย เดินมาที่ลายไปอันใหม่แล้วบ่ บอดเดินเลยก็บินอ่อนเลย อายุมันอาจจะนะ ไอ้กินอ้อบ่ เออ 25 ล่ะ ไอ้กินเถอะ
ขี่ม้าก็ได้นะครับนี่ ขี่ม้าท่องเที่ยว มาขี่ม้าเที่ยวป่านะครับผม ม้าก็เพิ่งมาถึงนะครับ เกาะกักตัวอยู่ มาขี่ม้าท่องเที่ยวได้ครับ หมู่บ้านเรา ถึงน้ำแล้ว
ไงเรียมังปลออยู่เลย มาใส่ด้วยเป็นไง
ใส่งอดู ใส่เด้อ
สบายมาก เรื่องกูเรื่องเปลี่ยนเลือดแตกการเชื้อเลย
เอา มา
มา หมุนมา กูพัทยากษัตริย์โดนเนื้อใส่เอง
มาแล้วนะครับ
เนื้อใส่เนี่ย ไงเกียร์ตัดพูดแต่น่ะใส่เนี่ย เอาแล้วไปเลย กระแสตัดหู
มาแล้วนะครับ นางเอกเราน้องดอกแก้ว เดินชิวๆมาเลย
โอ้ แขกมาแต่พุ้นนะ ทางจังหวัดสุรินทร์เฮา
ครับ
ไปแล้วครับ ลงน้ำแล้ว ทางนั้นไม้นะ ว่าควาญมาทางซ้ายนี่ น้ำชีขึ้นสูงนะครับ
มา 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 มา
<laughs> พ่อควาญเปียกแล้วแน่นอน 1,000,000%
มา มา
โยนมาเลยพี่
มา
โอ้โห พังไหมเนี่ย ไปแล้วนะครับ หามุมลงนะครับ ดอกแก้วเรา พ่อควาญตามหลังไปเลย
ฝากถ่ายกล้องพี่เด้อ
เดี๋ยวพี่ค่อยเอาคลิปในเครื่องผมก็ได้
อะไร
เดี๋ยวส่งให้ในไลน์
ครับผม สบายแล้ว ดอกแก้ววันนี้เล่นน้ำกันแล้ว
ว่ารอหนู
สัตว์คอหาคอสนุก
<laughs>
กางเกงหลุด ต้องมัดก่อน
น้ำชี
น้ำชี น้ำชี
กองเชียร์ครับ
ไปนู่นเลย
กองเชียร์ นี่ ถ้าว่าจะมาเที่ยวนะครับ ก็มีเรือคายักนะครับผม
เข้าแม่น้ำ
ให้พายเที่ยวเล่นในน้ำชีเรานะครับ มาได้ครับผม มาเที่ยว ถ้ามาเยอะนี่ครึกครื้นเลยนะครับผม
โอ้ย
เดินหนีพ่อควาญดอกแก้ว
มาลงมา มา มา
เรียบร้อย นอนแล้วนะครับ ดอกแก้วเรา นอนแล้ว
จับโซ่ไว้เลยเด้อ กลัวน้ำลึก
โอ้ ดอกแก้วตัวใหญ่มาก
เอา มา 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 มานี่ ฮะ ฝากไปไหน
ถ้ามาเยอะนี่
ขึ้นเลยขึ้นเลย
คึกคืนนะครับผม
แดบลง
มาแบบเป็นมุมเป็นมุมเลย เรียบร้อย <laughs> ร่วง
มา แดบลง โอ้น้ำลึก
โอ้เขาดำน้ำด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ดำน้ำ
เสียดายนะครับ ลูกควาน ขี่ไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้ สวยเลย
ว่ามาด้านโรดูมันในน้ำตรงนี้ทำไมลึก
แต่ก่อนน้ำเยอะแบบนี้ไหมครับ
เยอะทุกปีเลย นี่น้ำมันน้อยดุน
อันนี้น้อยใช่ไหมครับ
น้อย เอานอนลง นอนลง นอนลง เออ แล้วลง เอา
โบกมือทักทายนะครับผม
ทักทายแฟนคลับ
มาเที่ยวมาเล่นกับน้องดอกแก้วได้นะครับ มา ใกล้ชิดกับน้องมา เที่ยวเล่นน้ำนะครับผม น้ำชีเรา พร้อมรับนะครับผม
ช้างด้วยบัตร
เที่ยวเล่น มาเล่นน้ำนะครับ
มีออกแล้ว
เข้ามาได้เลยนะครับผม
เอา มา เป็นสนามลึก มานี่
โอ้โห ลูกควานจะหนีไปทางไหนแล้วเนี่ย สมุนมาแล้ว สมุนมาแล้ว
ไทยเรียนน้อยๆกู ไทยไม่มันออกการเรียนเนอะ
มองทายส้มโบ มองตายส้มนะ <laughs> นี่
มาแซ่ดงนะตัดหัวหัน
<laughs> คุณป้าด้านบนนะครับบอก นี่ถ่ายควายให้ด้วย ขายเป็นขายหญ้านะครับ มัดละ50 บาท มัดละ50 คะแนนนะครับผม
อย่าน้อยโวลือๆเลย
<laughs> โอ้ยจิกล้อโบแกลจิกล้อ
โอ้เขาว่าถ่ายคลิปไม่น้อยเปิดได้มี กากาตูกาอะไรกัน
<laughs> งงนะเป็นตัวนี้งง ไอตัวนี้งง ดูมองใหญ่เลย อย่าวิ่งมาชนกันแล้วกัน เรียบร้อยแล้วนี่ มาแล้วนะครับขึ้นน้ำแล้ว
เออ
ก็ควานก็ป้อนมาเรื่อยๆนะครับ ป้อนอาหารมาเรื่อยๆเลยใส่ย่ามมา โกดุง ฮะ
มา
เดี๋ยวโกดุงไอฮะ เยี่ยมมันหายบึนกันจีได้
มา
เยี่ยม
นี่แล้วก็
สบายจีเด้อก็ได้สบายจีวัน
ตัวนะ แม่นึงป่าที่ไอ้กิน
<laughs> ยังปลาจีนา
เอา ไปกับตัวใครตัวมันเด้อ
<laughs> แต่ดอกแก้ววิ่งก็ตัวใครตัวมัน
ไม่รู้ฮะไม่แน่นอนมองไม่อยู่
เรียกแนงไต้ไห่นะ แนงไต้ไห่
ทำใหม่เลย
เออ <laughs> เกือบโดนควายชนนะ ดู
โอ
ไอตัว้ใหญ่นี่จะชนผม โอ้ไม่รู้เจ้าถิ่นซะแล้วนี่ <laughs>
ควายจะชนช้างแล้ว
เจอเจ้าถิ่นนะครับ นะครับไปเซอร์นุ
ปัดแล้วเตะเลย หมุนอ่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับผม มาท่องเที่ยวเที่ยวเล่นนะครับ ขี่ช้างลงน้ำเล่นน้ำนะครับ เรียนเชิญแม่ FC ท่านผู้ชมทุกท่านเลย
ถ่ายตรงนี้
มาเล่นน้ำกับ
เนี่ยถ่ายกันแต่หนึ่งน้อย
น้องดอกแก้วนะครับผม ที่บ้านตาทิตของเรานะครับ
นี่ม้าตกมาจากพัทยาครับ
<laughs> ขี่ม้าก็ได้นะครับผม
ม้าก็มีให้ขี่ครับ
มาหมดเลย
เพราะม้าหายหม้อมาจากพัทยาครับ
<laughs> ค่าจ้างนี่สตรีเป็นภาค1 ขวดครับผม สตรีเป็นภาค1 ขวด
มาก็มาครับม้าก็มา ม้าก็มีให้นักท่องเที่ยวนั่งนะครับ ขี่ม้าก็ได้
<laughs> นี่นะครับ พร้อมบริการนะครับผม มีหลากหลาย มีม้าด้วยนะครับ ตอนนี้หนึ่งคันนะครับผม หนึ่งตัว
ที่กักตัว กักตัวโควิดครับนี่พวก เขาไม่ให้เข้าบ้านเข้าเมืองครับ
<laughs> มีเรือคายักด้วยนะครับผมข้างหลัง
โอ้
คายักก็มีนะครับ มีเรือคายักนะครับ แล้วก็มาขี่ช้างเที่ยว ขี่ม้าก็มีนะม้า ติดต่อมาได้นะครับผม ที่หมู่บ้านช้างบ้านตาทิตย์นะครับผม ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ท่านใดสนใจนะครับ มาเที่ยวเล่นกับเรานะครับ หรือว่าน้องม้า หรือว่าเรือคายักนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ต้อนรับเสมอนะครับผม มาจอยกับเราได้ครับผม นี่ก็เดินกลับแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ